สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศ และก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบิร์สุขุสุขคนนะ เฮามาตามต่อกับเรื่องถนนเส้นทางอันหลักนะของหลวงพระบางเส้นทางเลขสิบสามนะ ซึ่งเส้นทางนี้ได้มีโยธาออกมาแจ้งการให้เจ้าเมืองหลวงน้ำทานั้นระดมประชาชนออกมานะ ซ่อมแปลงถนนหนทางเอง และก็ได้มีการซ่อมแปลงกันเกิดขึ้นนะ ค่อยจะให้พวกเจ้าเบิ่งคลิป อ่าซ่อมแปลงและก็ หลังซ่อมแปลงมาแล้วเนาะอันนี้เป็นคลิปซ่อมแปลง
อ้าวฉันสาวนุ่มมาไปสิได้ชนะเลือดแต่สาวเท่าชนะเป็นอะไร
นะ แล้ว ตัวนี้เป็นคลิปหลังซ่อมแปลงแล้วสามมื้อ
มือชมเชย และเว้าตามหลังข้าพเจ้าอย่างดังๆว่าชมเชย ชมเชย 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 จงพร้อมกันตบมือชมเชย และเว้าตามหลังข้าพเจ้าอย่างดังๆว่าชมเชย ชมเชย ชมเชย ชมเชย
หลังจากซ่อมแปลงแล้วไปสามมื้อเนาะเฮ็ดให้รถนั่นบ่สามารถ ลงไป ทางที่อ่าที่เคยเที่ยวไปเที่ยวมาเมื่อก่อนนะต้องเลี้ยวเข้ามานะเกือบ พุ่นละนะขอบเฮือนชาวบ้านนะ เส้นทางถนนหนทางในประเทศลาวช่วงหน้าฝนบอกเลยว่าเป็นอัมพาตทุกสายเลยนะ ตั้ง กับท่านผู้นำ ผู้นำนี่นะบ่ว่าจะเป็นทองลุนบ่ว่าจะเป็นซอนไซนี่นะ เขาไปเยี่ยมยามประเทศนั่นประเทศนี่ไปประชุมประเทศนั่นไปประชุมประเทศนี่เขาบ่เห็นว่าถนนหนทางในประเทศคนอื่นนั่นว่ามันดีงามส่ำใดบ่คิดจะเอา อ่าเส้นทางพวกนั้นมาแปะอยู่ในประเทศลาวในบ่นะ เอาแต่ไป อ่า ประชุมแล้วก็ เว้าอยู่ในกองประชุมจะเฮ็ดตามรอยประเทศนั่นจะเฮ็ดตามรอยประเทศนี่จะสร้างสาพัฒนาประเทศตัวเองให้รุ่งเรืองเหลืองเลื่อม มีแต่คำเว้าพอเว้าอยู่พุ่น แล้วเรียบร้อยกลับมาประเทศตัวเองลืมหมดแล้วบ่จักนะ <laughs> เขาบ่ฮู้จักอายแน่บ่นะ เขาบ่มีอย่างอายแน่บ่ เออนะ ถนนหนทางอยู่ในประเทศตัวเองทุกเส้นทาง คุ้มบ่นี่นะ อ่าบางคนไปถ่ายไปถ่ายอันคลิปที่อันเส้นทางดีๆปะเจาะน้อยเดียวหั่นนะ แล้วก็มาให้คนอื่นชมเชยเป็นวักเป็นเป็นเป็นแท้เอาว่านี่อันเพจข่าวหลักซ่องซ่องหลักนะ แต่ความเป็นจริงนะ อ่าเส้นทางที่เขาไปถ่ายนะ เขาบอกเขาว่า อันเบ้าให้แน่เส้นทางนี่นะแถวบ้านค่อยอันนี้ <laughs> ลงไปทางอัน แถวลักซาวน่ะ เพว่ะ มุ่น เว้าให้แน่เว้าให้แน่ว่ะ ทุกเส้นทางเลยเดี๋ยวนี้นะจ้างเหนือฮอดใต้นะ ไอ้ที่ดีมันดีกับมันดีบ่ได้จักกิโลเองนะ อันผู้นำหนนะเคยไปประเทศเพื่อนบ้านบ่เห็นตีนะ อย่างอ่ะขออนุญาตเด้อยกประเทศไทยซะเพราะเขาก็ไปบ่อยอยู่นะ เขาไปตลอดนี่ เขาบ่เห็นสมมติถนนหนทางเส้นทางอยู่ในประเทศไทยว่ามันดีส่ำใดเขาบ่คิดจะ ให้ประเทศเรามันดีขึ้นหน่อยหนึ่งบ่บ่อายทางประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยบ่บ่อายประเทศไทยเนี่ยบ่ที่เขามีถนนดีๆแล้วเวลาไปหาพวกเขาหั่น และเห็น ประเทศตัวเองเส้นทางยังกับอัน ทางไปให้ไปนาหั่นหรือว่าแม้แต่ทางไปเลี้ยงควายเขานะ อ่ะ ถ้าเกิดเราบ่เบิ่งประเทศอันไทยกับเบิ่งประเทศอันบ้านอ้ายเมืองน้องเขาซะนะประเทศเวียดนามหั่น เส้นทางเขาน่ะ มีบ่อันเป็นขุมเป็นบ่อหั่น เขาบ่คิดจะ เอาเส้นทางพวกนั้น เข้ามาพัฒนาประเทศตัวเองในบ่นะเขามีความคิดอยู่บ่ใน นี่นะเขารู้จักอยู่บ่ว่าอย่างอาย ในเมื่อไปประชุมประเทศใดก็อย่าง จะนำรอยตามอันประเทศพวกเขานะนำเอาความรู้มาพัฒนาประเทศไปได้นะอันเพื่อนไปประชุมประเทศใดกัน หรือบ่แม่นก็ไปเยี่ยมยามประเทศนั่นประเทศนี้ก็ต้องมีการโอ้ลมเรื่องเศรษฐกิจเรื่องในประเทศบ้างแหละนะ หรือว่าแม่นแต่ตอนที่ไปเลาะขอยืมเงินเขาก็บ่เห็นบ่ทางเข้าเฮือนเขาว่าดีส่ำใดหั่น นะ ตอนไปล่อยืมก็คือว่าไปล่อยืมว่าที่เอามาพัฒนาประเทศบ่แม่น <laughs> อันนี้มันซ่อมแปลงแล้วหลังจากสามมื้อเส้นทางใส่การบ่ได้ไอ้ที่ไปถมหนักกว่าเก่าอีก เพราะมันเป็นกลุ่มแล้วเอาแค่ดินอัน เหนียวหันไปถมใส่แล้วบ่เอาหินใหญ่ๆหรือว่าเอาก้อนหินไปถมให้มันเต็มหรือให้มันอัดแน่นลงไปถ้าสิเฮ็ดกะ เอาแค่ รถ อันคนดินหันรถเดียวไปทอกปุ๊บใส่ แล้วแนวใดมันสิไปทน แนวใดมันสิไปอยู่นะ เฮ็ดแต่ผักซีโรยหน้า คือข้อยว่าอีหลีได้นะ จากนี่แหละนะ หน้ามือคว่ำเป็นหลังมือนะ พอรถแล่นผ่านไปก็แล้ววับนะ ได้จักเที่ยว มันก็เพคือเก่า คือบอกตรงๆเลยว่า บ่มียุคใดสมัยใดที่จะรุ่งเรืองเหลืองเลื่อมเท่ากับยุคทองลุนนะ ยุคสอนไซ สีพันดอนอีหลีได้นะ เส้นทางนี้เป็นบ่อเงินบ่อคำนะ เป็นขุม สามารถเลี้ยงควาย สามารถดำนาช่วงเข้าหน้านาพอดีนะ ปลูกข้าวใส่รถบัดนี้ <laughs> ว่ายามแล้งก็ว่าขี้ฝุ่นนะ ก็อ้างบ่เฮ็ดถนนหนทาง ว่ายามฝนก็ว่าอ้างใส่หน้าฝนเฮ็ดถนนหนทางบ่ได้นะ ข้ออ้างมีเบิดทุกอย่าง อ้างนู่นอ้างนี่ สุดท้ายไปจบที่โควิด เว้าว่าโควิดเฮ็ดให้เศรษฐกิจประเทศนั้นบ่ดี เฮ็ดให้บ่มีเงินหมุนเวียนนะ เบิดปีเบิดชาติ โควิดผ่านมาจักกี่ปีละนะ ไอ้ที่ไปยืมเงินเขาก็ไปยืมหลายประเทศมาละ ไอ้ที่เขาช่วยเหลือก็หลายประเทศก็เข้ามาช่วยเหลือไปละนะ ไอ้ที่กู้ยืมหลายประเทศก็กู้ยืมมาละ จักสิเอาแนวใดอีกนะ ประเทศอื่นเขาลุกขึ้นได้เบิดนะ เขาเฮ็ดเศรษฐกิจเขาก้าวไปข้างหน้า เขาเฮ็ดให้ประเทศเขาพัฒนาไปข้างหน้า บางประเทศเขาสิพัฒนาฮอดยานอวกาศละ อันนี้ยังบ่ทันออกจากกันหัวไฮ่ปลายนาอยู่นะ ควรเบิ่งสภาพตัวเองได้ อันผู้นำอันสลาดส่องใสทั้งหลายเอ้ยนะ คัก <laughs> มีแต่ประเทศเดียวนี่ชมเชยนะ เว้าตามหลังข้าพเจ้า <laughs>